สวัสดีครับทุกคนนี่ก็เป็น อี พี สี่ นะครับที่เราอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะครับวันนี้นะครับเราจะนั่งรถจากเหือเตียนไปชางเหลานะครับก็ประมาณสี่ชั่วโมงนะครับจะพาทุกคนไปเที่ยวหุบเขาเทวดาหรือว่าหวังเซียนกูนะฮะก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ สี่ เอ ของจีนนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องมา
เราลองเดินไปร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารอยู่ข้างบนนู่น ดู
แล้วพาไปกินอาหารชาบูพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อที่ชางเหลานะครับ
เหงา อย่าให้คนอ่อนแอ
กินไปสองเม็ดอิ่มเลย
เราจะไปตีหวังเซียนกู่กันค่ะ
อ่า สวัสดีสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็เป็นวันที่สี่นะครับที่เราอยู่ จีนนะฮะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ หุบเขาเทวดานะฮะเราจะใช้เวลาเดินทางจาก เมืองนี้ไป หุบเขาเทวดาประมาณสี่ชั่วโมงนะฮะเดี๋ยวเราไปนอนบนรถดูหน้าเลยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวไปนอนบนรถนะฮะเดี๋ยวเจอกัน พาปูไปนั่งยองๆในห้องน้ำ โอเคป่ะปู พาไปนั่งยองๆ
ทุกคน อันนี้ก็เป็นที่พักรถของประเทศจีนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่พักรถของเขานะฮะจะมีของขายเยอะขนาดไหนนะครับ
อ่าอีกก็ตัวตัวตัวเช่าเฉียน
八块一根。
八块ซื้ออะไรเพื่อน
听不懂。
ซื้ออะไรฮะ
啊，稍等一下啊。เอาเอาอะไรอีกไหมคะ หรือว่าเอาผสมไหมคะ
เป็นบวยอ่ะ
อันนี้เป็นพวกบ๊วยค่ะ
เออ
อันไหนอร่อยกว่าต้องบอกอย่างนี้
เขาชอบอย่างนี้ลูก
มันนิ่ม
อ๋อ
มันนิ่มกว่าใช่ไหมคะ ตอนนี้มันแข็ง เอาแบบนี้อะค่ะ เอาไหม
อ่า
ลองยังสตรอเบอรี่หนูลองแล้วใช่ไหม
โอเค
นะโอ้
แล้วของขายก็เยอะอยู่นะ ผลไม้
พูดถึงเรื่องห้องน้ำนะครับผมเคยมาสามปีสี่ปีที่แล้วห้องน้ำเนี่ยโอ้โหถือว่ามาตรฐานต่ำมากนะครับรอบนี้ห้องน้ำสะอาดขึ้นเยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับ สามสี่ ปีที่แล้วแต่เรื่องกลิ่นยังเหมือนเดิมนะครับ
เข้าชี้ไหม เข้าชี้ มายาวนี่อีกเหรอ แล้วก็นี่อีกเหรอ
ซุปเปอร์ใหญ่กว่านี้
นั่น
หา
อ๋อไม่ยาวละไม่ยาวแล้วเลย
这是我们的招牌，可以买一点这个。
อ๋อ
这个味道很好的。
ปากเป็ด เอ๊นี่เราได้มาแล้วตีนเป็ด
เป็ด
ของปู
ของปู
นี่เรามาซื้อกาแฟแปดสิบกว่าบาท
มือถือเราอะแล้วทีนี้เรา
ไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้เลยทำยากมาก
ใช่ไหมทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
สวัสดีทุกคนหลังจากเราตั้งรถมาสี่ชั่วโมงนะฮะ แล้วแล้วเราก็มาถึงเมืองช่างเหล่าแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวเที่ยง
วันนี้เราจะกินอาหารเที่ยงเป็นชาบูอาหารพื้นเมืองที่ขึ้นชื่อในเมือง ชางเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหนนะฮะ
น้ำชาน้ำ
นี่เป็นน้ำซุปเหรอ เป็นอะไรอ่ะ เอ้าเป็นต้มไก่
อะไร
ซุป
จะต้องมีช้
อุ้ยมีอะไรข้างในอ่ะ
เบียร์ เออเบียร์
อันนี้
เบียร์เบียร์อร่อย
เบียร์
อร่อยอร่อย
เดี๋ยวเรามาลองเบียร์จีนนะฮะ
อร่อยทุกอย่างเบียร์
เปิดแล้ว
ถึงตอนนั้นก็กินได้หมด
เปิดไงนะ
เปิดไงก่อนเบียร์
แล้วก็ดึงอีกที
เปิดเหมือนไอ้เนี่ย
ไว้นะ
เปิดเหมือนเหล้าบ๊วยไม่พี่รู้ว่าแก๊ส
ขวด เอาไปได้ไหม
อ่า
ระเบิด
ได้ไหม
ได้
เอาไปได้ไหม
โอ้
เออดีว่ะ
จิ้ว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 
งงไปเลยต้มเนี่ยชิวชิว
อ่ะ ลอง
ลอง ลองก็หน่อย
ลองสักหน่อย
นี่มะนาวเหรอ
นี่ อ่ะชนหน่อยชนได้ไหมจึง
มะนาวเขาน่ารักมากเลย อ่ะ นี่ไว้นี่นะ
เอาฟัง
แต่มันอาจจะไม่ค่อยเข้ากับตัวน้ำซุปนี้แต่ลองดูค่ะลองดู เดี๋ยวจะอร่อยค่ะ
เป็ด
หมูปี
ติน
อันไหนไม่พอก็เดี๋ยวสั่งเพิ่มค่ะ อันไหน ทานได้
ข้าวอบกุนเชียง
อืม
ดูมะนาวมะนาวลูกจิ๋ว เราจะกินมะนาวให้ดูนะครับเอ้ยไม่ใช่เราจะบีบเป็นน้ำ
เล่นเองตบเอง นะคะแต่ว่ามันอร่อย ข้างล่างเหรอ
อร่อย
น้อยลงแล้วผัก
ผักมันคล้ายว่า
ผัก
ผักมันชุบไปผักมันมันกรองอีกทีนึง
ต้องใส่ไข่
อย่างอื่นเนี่ยผักเนี่ยได้ ผักเนี่ยได้ แต่ว่าเห็ดเนี่ย
อย่าปล่อยให้กูเหงา อย่าให้กูอ่อนแอ เออ
มันต้องมี มีมีดอันนี้
ข้าวอร่อย
ไม่อร่อยเลยไข่
แล้วนี่แหละข้าว
แม่มันท้องอิ่มนะกินแล้วเนี่ย กินไปสองเม็ดอิ่มเลย
อยากไปขอเทวดาแล้ว
อืมเฮ้ย
ไปนิดนึง ฝั่งนู้นคนแก่อยู่
ทางซ้าย
รถทำความสะอาด
เออดีฮะ
ฉีดน้ำนู่นไปนู่น ดื้อดื้อดื้อ
บ้านเรามีไหม
ฮะมีบ้านเรา
มีเหรอ
หน้าร้านใครหน้าร้านมันเนี่ยทำ มอไซค์เขาให้เช่านะฮะเป็นมอไซค์ไฟฟ้า
ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับวันนี้เราจะพักโรงแรมแกรนด์เฮาส์ซางเหลามณฑลเจียนฉีนะฮะ ก็เป็นโรงแรมห้าดาว ขึ้นชื่อในเมืองนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าห้องจะสวยและน่านอนขนาดไหนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับที่นี่เขามีชุดโบราณจีนให้ใส่ด้วยนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายหลังจากไปดูห้องเสร็จเดี๋ยวเราจะไปใส่ชุดโบราณจีนให้ดูนะครับผม
อืม
เรานอนชั้นบนนะฮะ คุณพ่อนอนชั้นล่าง 谢谢大哥，谢谢谢谢。อ๋อ อายตรงนู้นอ่ะ ปูอยู่ใช่ไหม โอ้ โอ้ห้อง ห้องกว้างเวอร์ มาเดี๋ยวเรามารีวิวห้องให้ดูนะฮะ เข้ามาก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะฮะ ห้องนั่งเล่นอ่ะให้ดูนี่ก่อน นี่ก็เป็นตู้เย็นนะครับเป็นมินิบาร์ ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่า ก็ ไม่มีอะไร นี่ก็เป็นชา นี่ก็ตู้เสื้อผ้านะครับ ตู้เสื้อผ้าปุ๊บเข้ามาตรงนี้อันนี้มันก็เปิดปิดได้นะครับ ประตูกั้นไว้ เปิดเปิดมาปุ๊บ
โอ้โหจะพัง
จะสูงมากเลยเป็นไม้ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีอ่าง แล้วก็มีที่อาบน้ำ ก็มี
ท่วม
โถส้วมแล้วก็ที่ล้างหน้า ไม่ต้องแย่งกันนะครับมาสองคนคนละอ่างเลย โอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนมาเข้ามา มาครับนี่ห้องนอนนะ นี่ห้องนอนอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะดื่มชา แล้วจะมีชาให้แล้วก็มีไฟให้นะไม่ขีด
ไม่ขีบ
ไม่ไม่ไม่ขีด ไม้ขีด
ไม่
นี่ก็มีโซฟาแล้วก็เตียงนอนก็เป็นหกฟุตนะครับ โอ้ ดูของชิชูนี่เขาทำด้วยไม้นะฮะไม้แบบเก่าๆเหมือนโบราณโบราณหน่อยนะ ตรงระเบียง
เห็นภูเขา
นี่ ชมวิวให้ดู คุณพ่ออยู่ข้างล่างชั้นล่าง เราอยู่ข้างบน วิวก็เป็นภูเขานะฮะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ที่พักก็สะอาดสะอ้านนะฮะ ก็ มีทีวงทีวี
โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปใส่ชุด โบราณจีนนะครับ ชุดที่ผมจะใส่นี่ก็คือเป็น
นี่นะ
แม่ทัพนะครับเขาเรียกเป็นชุดของนายพลสมัยก่อนนะฮะมาดูกันว่าจะเข้าไหม
เป็นไอ้นี่ไงเป็นแบบซักลบ
เดียว
นักรบนักรบ
ต้องเป็นอย่างนี้ต้องเข้าเซตกัน
เอาลองนี้
ใช่
ได้ทั้งสองเอาอันไหน
เอาคอนเทนต์ที่ไหน
นี่ไง
สีแดง
ไปค่ะ ไปหามุม
เอาแม่นาง
ด้านนอกแม่นางนี่
แม่นาง แม่นางนี่เราจะพาแม่นางแม่นาง รอรอไอ้บุญ
ลบลบ
ใส่ใส่ใส่
ลูกลูก
ไม่ได้ดิ
สองดอกด้วยนะทะลุกลางใจ
ผมว่าท่านคงลงไปบนเรือนะฮะ
นั่งเรียบร้อยนิดนึงนะ
รองเท้ามันไม่ได้ดิ
เออ
รองเท้ามันมันไม่เด็ดไม่นางไปขัดตรงนู้นดีกว่าผู้ชายล้วน
ได้ปักผมหน่อยเหรอ
ไม่นางเดี๋ยวพี่
ได้ยัง
วันนี้เราจะไปตีเมือง
ไปตีเมือง
เมืองอะไรดีลู่หยาง
เราจะไปตีหวังเซียนกู่กันค่ะ
นี่หวังเสียงกูมันต้องเป็นของเรา
ใช่ค่ะ
ท่านนายพล ครับ
โอเค
ท่านนายพลทหาร
อ่าพวกเจ้าทำอะไรกันล่ะ
ฉันมา เพื่อคิดแผนการรบ ไงบ้างครับท่านนายพล
โอ้
ดูจาก ท้องฟ้าคืนนี้แล้ว เราไปบุกได้นะ
เป็นตุเป็นตะ
ทุกคนตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปหุบเขาเทวดาหวังเซียนกูนะครับ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวของจีนที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะฮะ แต่งดงามอลังการมาก รวบรวมศิลปวัฒนธรรมและชีวิตของผู้คนในหุบเขาย่านเจียงหนานมณฑลเจียงฉีนะครับ และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ เอ สี่ ของจีนสักครั้งหนึ่งในชีวิตต้องมานะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ หุบเขาเทวดาหรือว่าหวังเซียนกูนะครับ เป็นหมู่บ้านที่มีความเป็นมาตั้งแต่ราชวงศ์ฮั่นตอนปลายนะฮะ ตั้งอยู่ที่เมืองชางเหลาบนทนเจียงฉีนะฮะ มีลักษณะเป็นหุบเขา ทอดยาวไปตามแนวแม่น้ำซงจู มีภูเขาหินปูนที่สลับซับซ้อน สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณพันเมตรนะฮะ จุดเด่นก็คือหมู่บ้านโบราณที่ตั้งอยู่ ริมหน้าผา เป็นการผสมผสานกับธรรมชาติเข้าไว้ด้วยกันได้อย่างลงตัวนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
คนเยอะมากเลย คนมารอดู หุบเขาเทวดา นะฮะ แต่อันนี้ก็จะมีมีห้องน้ำมีร้านอาหาร แล้วก็มี ที่ซื้อตั๋วนะฮะ ตรงนี้ฮะ ที่ซื้อตั๋ว ต้องซื้อตั๋วก่อนนะฮะ ก่อนเข้าไป เริ่มเปิดไฟแล้วนะครับ อันนี้ก็เวลา เวลาประมาณห้าโมงนะฮะเขาเริ่มเปิดไฟแล้วห้าโมงบ้านเรา ดู มีสาวจีนแต่งตัว อืม สวยมาก แต่คนเยอะมากเลย เดิน ตืดตืดตืดเราจะเดินไปร้านอาหารก่อน
ทุกคนหุบเขาเทวดานี่มีมีตำนานมีเรื่องเล่าด้วย ผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะ ชื่อก็คือหวังเซนกูนะฮะ หรือว่าหุบเขาเทวดา นั่นมาจากตำนานที่เล่าขาน กันมาเป็นเวลานาน เป็นที่พำนักของเหล่าเซียน หรือเทพเจ้าผู้มีอิทธิ ในศาสนาเต่านะฮะ เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้หุบเขาเทวดากลายเป็น สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มี มนต์ขลังและเต็มไปด้วยความเชื่อของผู้คนนะฮะ หนึ่งในตำนานที่มีชื่อเสียง คือเรื่องราวของเซียนที่ลงมาจากสวรรค์เพื่อตามหาสมุนไพรอมตะ พวกเขาได้อาศัยอยู่ในหุบเขานี้ เออ และใช้ชีวิตที่สงบสุขในการฝึกฝนวิชาและบำเพ็ญ ตบะนะฮะ ตำนานนี้ทำให้หุบเขาเทวดากลายเป็นสถานที่ผู้คนเชื่อว่าจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์ หากมาเยือน <laughs> เรามาเยือนแล้วนะฮะ กูเป็นอมตะแน่
เล็กมาได้ทางนี้เร็ว
ครับ โอ้โหนายแบบคนหนึ่งนะฮะ <laughs> เออโอ้ย
ไม่เห็นเลยพ่อ
มีลูกคู่กับสาวด้วย <laughs> เออ อันนี้เรากำลังเดินไปร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารอยู่ข้างบนนู่น ดู
ไกลนะเนี่ย
มึงก็บั่นทอนพ่อ
<laughs>
ถึงทางแยกปั๊บเขารีบบอกเลย แต่เราพักก่อนได้ค่อยๆค่อย
เลย
ต้องเดินเราเดินแล้วพักเดินแล้วพักไปเรื่อย
ไม่แล้วค่ะกลับมันกลับทางนี้ทางเดียวใช่ไหม ใช่ค่ะ เพราะว่ามันมีสองทางแยกซ้ายขวาอย่างที่บอกอ่ะ
ไม่เรากลัวคือร้านตรงนู้นมากกว่าเพราะตรงนู้นเราไปเดิน
ดู
快看快看！啊，好漂亮！
ต้องเปิดไฟ
อ่า
อ่าพี่ไหลลงมาดู ดูมันมีอะไรมากกว่าน้องอ่ะเอออ่านี่
หอมมากเลย
มา หม่าล่าเนื้อ ยี่ห้อนี้นะฮะ แต่เขาบอกว่ามันจะมีรสชาติอยู่ น่าจะอร่อยนะ คิดว่า อืม ร้อน เป็นหม่าล่า อืม
รู้ว่าเป็นเนื้อไหม
ลองไหม
อร่อยไหม
ก็ ตอบไม่ตอบไม่ได้ป่ะ ก็ได้อยู่นะ
แล้วนึงขอกินอันนี้ก่อน ข้างไหนอร่อยกว่า
อืม ก็ได้อยู่เนี่ย
เนี้ยเฉยๆสำหรับฉัน
อันนี้เป็นหมู อืม
อ๋อว่าอันนี้แหละค่ะ
อืม อันนี้มันจะจืด อันนี้มันมันจะจืดไป
แต่ มันมันเหมือนจะน้ำมันแค่สีส้มอะแต่ว่ามันอ่ะจะลองอันนี้เหมือนอันนี้อร่อยนัวที่สุดละกลมกล่อม
อืม ลองอันนี้
เหมือนมาม่าหมูสับอร่อย
อืม
แต่ว่าไหม ว่าน้ำมันกลมกล่อมที่สุดไหม
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อย แต่ว่าผมมีทีเด็ด ผมซื้อ ไส้มาตั้งแต่ตอนกลางวันน่ะ อยู่ในคลิปก็น่าจะเห็น ผมจะมาใส่กับมาม่า นี่ นี่ใส่อย่างนี้เลย แล้วก็ กินครับ เพราะพอไส้นี้ก็เป็นหม่าล่าอยู่แล้ว ที่จริงหม่าล่าผมกินได้นะ ผมชอบกินหม่าล่า อืม มีรสชาติขึ้นเลย อร่อย หมายถึงไส้อร่อยอยู่แล้ว อืม ไปครับทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ